ทีนี้เนาะเราจะมาเทรดด้วยงบสิบเจ็ดเหรียญเนาะเบิ่งว่าจะสามารถสร้างกำไรด้บอดด้วยการวิเคราะห์แทงเทียนเนาะอ่ามาเบิ่งกทำการเนาะทุกคนเนาะเอาดานี่เนาะทุกคนเนาะขายบัดนึงเนาะอ่าตัดสินใจตามขายบัดนึงเนาะสังเกตเบิ่งลักษณะของเทียนตัวนี้เนาะเป็นเทียนที่อ่าเป็นแทงที่ใหญ่และเต็มเนาะเราจะตามขายได้อีกประมาณหนึ่งแทงเบิ่งว่าจะลงมาในบ่เนาะอันนี้แมนเทรดนะครับของ BTC เนาะเบิ่งว่า จะสามารถสร้างกำไรได้บ่นเนาะให้ติดตามเบิ่งเนาะเฮาจะเบิ่งตามแทงเทียนอย่างเดียวเนาะเด้คนเนาะเบิ่งอย่างเดียวตามแทงเทียนเนาะอ่าลงมาได้บ่อีกหน่อยนึงโอเคเนาะถือว่าวินไปเนาะเด้อทําอินเนาะถือว่าวินไปได้กําไรเนาคนนะคนได้กําไรงบ17เหรียญเนาะตัวนี้ได้33เนาะเดนี้จะไป13เหรียญเนาะไป 13. สิบสามจัห้าเราจะไปประมาณจักซองสามไมพอเนาะบอกหลายเนาะมาเบอร์ก็เด้รนี่นำการเนาะทุกคนเนาะหราจะซูมเบิรงใกล้ๆเนาะทุกคนเนาะซูมเบิรงใกล้ๆซื้อเลยไันี้เนาะตามซื้อขึ้นบันหนึ่งตามซื้อขึ้นบันหนึ่งตามซื้อขึ้นบันหนึ่งเนาะสังเกตเบิรงเนาะมันกำลังที่จะกลับตัวในจุดที่มันลงมาตามฐานทีมันเป็นแนวรับเนาะหาเดียวเราจะตีเส้นให้เบิรงเนาะตีเส้นให้เบิรง จุดนี้เนาะเป็นจุดแนวับแล้วทุกคนเนาะเป็นจุดแนวับเดียวจะอธิบายว่าเป็นอย่างมันจึงมันจึงลงมาแล้วมันจึงขึ้นเนาะเดือนนี้เนาะเดียวจะอธิบายให้เนาะสังเกตเบิรงเนาะทุกคนสังเกตเบิรสามสองหนึ่งโอเคเนาะถือว่าวินไปเนาะเนาะเป็นยังเฮาจิงซื้อเนาะเมื่อกี้เนาะสังเกตเบิรงลักษณะของเทียนตัวนี้เนาะมันลงมาจํากับฐานทีมันเป็นแนวับจุดนี้อ่าสังเกตเห็นบอมาลงมาจําต่าตัวนี้ปุ๊บหนึ่งบอล สองบอลสามบอลบอนนี้เนาะมันตามปุ๊บแนนอนมันจะดีดขึ้นเป็นเขียวไรก็เลยตามซื้อเนาะนี่แมนวีคอตามแทงเขียวเนาะออเดอร์นี้ไปสิบห้าเนาะไปสิบห้าเหรียญโอเคเซลเลยขายบันหนึ่งเนาะขายบันหนึ่งอ่าตามขายบันหนึ่งกรณีที่มันพยายามจะขึ้นไปเป็นเขียวแต่ว่ามันขึ้นบไายเนาะทุกคนเนาะเป็นอย่างจะหัวมันขึ้นบลายเนาะสังเกตเบิ้องหาแทงเทียนย้อนหลังนี่เนาะหาแทงเทียนตัวนี้ เวลาที่มันขึ้นบ่อใดเนาะมันจะออกเป็นเทียนแดงเนาะถ้าว่ามันเกิดเป็นเทียนแดงมันบอกบอกถึงว่าแหงา้งไขยกำลังเข้ามาหลาสามารถที่จะลงมาเป็นแดงได้เนาะก็เลยตัดสินใจตามขายเนาะทุกคนเนาะหาเดียวจะให้เบิรงเนาะโอเควินอา่าวินไปเนาะวินไปงามงามไซต์ที่ตามขายออเดอร์นี่เนาะสังเกตเบิรงเทียนของตัวนี้อา่าสังเกตเบิรงมันพยายามขึ้นไปเนาะแต่ว่ามันขึ้นไปบ่ไใเนาะทุกคนเนาะ แน่นอนออเดอร์นี่เนาะมันจะลงมาเป็นแดงก็เลยตัดสินใจตามขายเนาะนี่แมนกรณีที่เบิ้งแทงเทียยเนาะต้องเบิ้งจากปัจใจย้อนหลังเขามันในช่วงใกล้ๆหาเดวเบิ้งออเดอร์ต่อไปเนาะเอเดอร์ต่อไปออเดอร์นี่ตามซื้อเลยทุกคนหาตามซื้อขึ้นบันนึง่าตามซื้อขึ้นบันึงเนาะเบิ้งว่าจะขึ้นในบอลรือว่ามันจะเป็นเทียนพักโตเนาะหามาลุ้นบอนจำกันเนาะออเดอร์นี่ตามซื้อขึ้นบันนึงเนาะ เดี๋ยวเบอร์ว่าจะสมาร์ทขึ้นไปได้บอลหรือว่าจะลงมาเป็นแดงเนาะเทอว่าเดินนี้ลงมาเป็นแดงเขาก็ยังมีกําไรเนาะเพราะว่าถ้ามีงบเพียงแต่สิบเจ็ดเหรียญเนาะตัวนี้ได้สี่สิบเหรียญเทอวอลมีกําไรมาหลายซ้มครื่อนเนาะโอ้เดินนี้นาจะขึ้นบได้เนาะบวเป็นอย่างเนาะเขาจะไปต่อเนาะขึ้นบรด้บวเป็นอย่างไปไปสาห้าเหรียญเลยเดินนี้เนาะไปสาห้าเหรียญเลยอ่าเกมเบอร์อนนี้เนาะตัวนี้นี่เขาจะตีไว้ยืดรุ่มนี่เนาะ หาตีไว้จุดนี้ถ้าว่ามันลงมาจําจุดนี้มันแน่นอนมันจะขึ้นเนาะหาเดีวเบิ้งแทงตัวนี้นํากันเนาะสังเกตเบิ้งอ่าตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นไปเนาะเบิ้งประมาณตอนสามวีสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะสามวีสุดท้ายโอเคเนาะถ้าว่ามันเป็นเบอร์นี้เนาะทุกคนเนาะอ่าตามซื้อเลยอ่าตามซื้อขึ้นมาหนึ่งเนาะมั่นใจแหงเรนนี่เนาะเสื่อมั่นไว้จะขึ้นได้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ้งมันลงมายังบพท่อนจำฐานในหับแต่ว่า มันขึ้นไปก่อนแน่นอนมันบ่งบอกถือว่าสัญญาณซื้อเข้ามาหลายเนาะ๋ยวนี้เนาะสามารถที่จะขึ้นไปปิดเขียวได้เนาะอันนี้แมนเทรดตามเทคนิคแทงเทียนเนาะเบิ่งว่าจะสร้างกำไรเดอบอลด้วยงบสิบเจ็ดเหรียญเนาะปันขึ้นเนาะเบิรงว่าจะได้กำไรบอลเนาะให้ติดตามเบิ่งเนาะห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคเนาะวินไปเนาะได้ตัวนี้ได้หกสิบสามเหรียญเนาะถือว่ามีกำไรเนาะุีคนเนาะมีกำไร่าเดี๋ยวเบิ่งอีกประมาณจักหนึ่งออเดอร์เนาะ ก็ถือว่ามีกำไรมาหลายสมควรเนาะ